ขบวนนางรำครับพี่น้อง ครับ
คุณพ่อโมโม่เด้อรถล่างบ่รถ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ แห่กฐินไปวัดครับผม
คุณพ่อโม 15เด้อ
วันนี้แห่กฐินไปวัดนุ่มเจดเอาโทรศัพท์ถ่ายพี่น้องอาจจะสั้นแน่นะครับ
รถโม 15ต้น
ตอนนี้ขบวนก็ไปข้างหน้านะครับวันนี้ก็พบกับนุ่มเจดอีกหนึ่งคลิปครับผมกับช่องหนุ่มเกษตรเจษฎา Channel ครับผม
ถ้าว่าต้นผ้าป่าต้นปัจจัยรักษาเด้อพ่อผู้นำเด้อ
มื้อนี้เฮาแห่กฐินไปวัดเมื่อวานก็
เดินรักษาต้นผ้าป่าแน่
มีดนตรีมาเล่นครับพี่น้องเมื่อวานมีดนตรีมาเล่นผมถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ว่า
รักษาซอยกันได้ฮะมันหลุดมันเฮียนี่เวลารถแลน
แบตมันเบิดมันเลยบ่บันทึกครับพี่น้อง
แล้วเบิ่งมันได้ของเต้นและต้นผ้าป่าเด้อ
ถ้าพุ่นก็จะเป็นกองกฐินครับผมถ้าพุ่นจะเป็นกองกฐิน
ตอนแลนมาเนี่ยมาค้าเต้นเนี่ยต้นผ้าป่าสิล่มหรือต้นปัจจัยสิล่ม
ตอนนี้เขาก็กำลังใจแห่ไปวัดครับพี่น้อง หนุ่มเจดก็ได้ออกมาอยู่บ้านเต็มตัวแล้วก็ซอยงานสังคมครับซอยงานหมู่บ้านเขาครับผม
เอารถบ่นั้นพอรถบ่พอเด้อ
เอารถมาซอยงานซอยอย่างเพิ่นครับแห่กฐิน
รถบ่พอน่ะยังของอยู่ประมาณ
มื้อนี้มีนางรำผมเด้อพี่น้องมื้อนี้มีนางรำผมครับนางรำไปตั้งขบวนรออยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวจังไดก็หนุ่มเจดจะ
สองรถ พวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยนะ
ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องยังไงก็
สายลุงพวงมาลัยเอาบ่น่ะขึ้นเอาบ่
อย่าฟ้าวหนีกันไปใส่เด้อ ตอนนี้ทั้งไอ้กองกฐินทั้งพุ่นเพิ่นก็กำลังไอ้ยกของขึ้นรถอยู่โอ้คือท้าปากแดงงามแต่ว่าอีหลาแม่
พอ
ลองติดตามเบิ้งครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เปลี่ยนให้น้องกวางครับครับ นุ่มเจดจะไปถ่ายคลิปข้างหน้าครับ ห้ามเหยียบคันเร่งนะ นุ่มเจดจะให้น้องกวางขับรถแทนนุ่มเจดจะไปถ่ายคลิปข้างหน้าเหยียบคันเร่งนะ นุ่มเจดจะให้น้องกวางขับรถแทนนุ่มเจดจะไปถ่ายคลิปข้างหน้าให้พี่น้องเขาเบิ้งครับ อาจจะสั้นแน่เด้อครับพี่น้อง ให้เมียไปขับแทนแล้วจะไปถ่ายคลิปลง YouTube อันนี้ก็เป็นรถพ่อผู้ใหญ่ครับเป็นรถพ่อผู้ใหญ่กับแห่กฐินน้ำกันบ้านเนาะครับพี่น้อง ตอนน้องเจจะให้เบิ่งนางรำครับ สไลด์ขึ้นฟ้าเพื่อพี่น้อง ขบวนนางรำครับพี่น้อง มีแต่ผู้งามๆนะครับนางรำบ้านเขา ก็จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามช่องหนุ่มเกษตรเจดานะครับช่องทั้ง YouTube ครับผมพี่น้องหนุ่มเจก็ลาออกมาอยู่บ้านก็ มาเฮ็ดไทยเฮ็ดนาเนี่ยครับผมมื้อนี้ก็มาซอยการซอยงานเพิ่น อันนี้ก็เป็นลูกหลานบ้านเฮาครับ เป็นลูกหลานบ้านเฮาครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวนน้ำหนาครับผมพี่น้องครับ มืดหน่อยหนึงเด้อพี่น้อง
เจ๊เจ๊ต้องรถเดี๋ยวเพิ่นนั่นน่ะลูกเนี่ยน่ะ มาด่าบ่เพิ่นในรถเนี่ย
การจราจรติดขัดหน่อยนึงครับพี่น้อง บุญกฐินบ้านเฮาครับพี่น้องบ้านห้วยไคร้ตำบลน้ำขาวอำเภอบ้านด่านหอยจังหวัดสุโขทัยครับผมมื้อนี้ก็แห่กฐินออกไปทางวัดครับตอนนี้ทางพระคุณเจ้าเพิ่นก็รออยู่ทางวัดครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นพ่อผู้ใหญ่หมู่หาครับผม แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องเขากดติดตามเด้อครับหนุ่มเจดก็จะถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเลยครับผมอันนี้ก็เป็นประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่ วิศาสนาพุทธนะครับ นี่ก็พ่อผู้ใหญ่เบิ่มครับผม นี่ก็เป็นหน้าขบวนครับผมทั้งข้างหน้าขบวนเพิ่นก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ กวาดถนนไว้ทาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ลองติดตามครับพี่น้อง ม่วนๆนะครับพี่น้องบุญกฐินบ้านเฮาครับผม ชมบรรยากาศไปพร้อมกันครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องหนุ่มเจษฎา Channel ครับพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นรถเครื่องไฟครับ รถหนุ่มเจดอยู่พูนครับแฮขนของยุ่งหลังครับพอดีให้น้องกวางขึ้นไปครับแทนครับหนุ่มเจดกับมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับ เดี๋ยวก็ลองชมกันไปพร้อมๆกันครับพี่น้องลองชมเบิ่งน้ำกันครับผม แบบเพลงนี้บ้านเฮาครับพี่น้องบุญกฐิน อาจจะเสียงดังน้อยเด้อครับพี่น้องอยู่หน้าเครื่องไฟอยู่หน้าขบวนนางรำครับ
ภาคไปน้ำแน่ล่ะภาคไปน้ำแน่
ครับผม ยังไงก็ต้องขอบคุณแกนนำครับขอบคุณผู้นำผู้ซอยอบตอสม ทุกท่านครับพี่น้องซอยงานซอยการจนแล้วครับผมตั้งแต่ตัดใหม่มาเฮ็ดเครื่องอัฐบริขารกองกฐินเฮาครับผม นี่ก็พ่อผู้ใหญ่เบิ่มผู้นำบ้านเฮาครับผม แล้วก็เต็มที่กับงานมาตลอดครับพ่อใหญ่เบิ่มพ่อผู้ใหญ่ยุทธ พ่อผู้ใหญ่ภาพ สำคัญกับแกนนำนะครับพี่น้อง หมู่บ้านมีแกนนำดีมีผู้นำดีก็เฮ็ดออกมาได้สมบูรณ์แบบครับพี่น้องครับ
ยิ้มนะคนถ่ายรูปอ่ะ ยิ้มมา
อยากเขากล้องนะเพื่อนพี่น้องครับ <laughs> อยากเขากล้องน้ำกันครับ นี่ก็เป็นแกนนำเขาครับผมเป็นแกนนำครับเป็นแกนนำหมู่บ้านเขา พ่อผู้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นพ่อผู้ช่วยครับ อย่างว่าครับพี่น้องยังไงก็ต้องขอบคุณแกนนำหมู่บ้านนะครับ น้ำเจียดจักเทียงครับพี่น้องขอแห่งครับ
เดี๋ยวขาเขาแน่ทั้งหลังเหรอต้องมาเลย
มวนๆครับพี่น้องครับ ทางพอผู้ใหญ่ครับ ครับ ทั้ง พอผู้นำอบตครับ หลากหลายมวลครับพี่น้องบ้านเฮามวล นี่ก็มาฮอดหน้าวัดแล้วครับผม วัดบ้านห้วยไข่ภูทองครับวัดบ้านเฮาวัดใหญ่อบอุ่นครับพี่น้องครับ พี่น้องไทยบ้านเฮาหลายมีบุญมีงานกับมาซอยการซอยงานนี่ครับผมนุ่มเจก็ได้มีโอกาสมาซอยงานเพิ่นครับพอดีนุ่มเจก็ได้ลาออกมาอยู่บ้านเต็มตัวแล้วครับผมก็มีโอกาสก็ซอยบุญซอยงานทางวัดทางวาทางบ้านเข้าไปครับพี่น้องครับ นี่ก็ถึงซุ้มประตูวัดแล้วครับพี่น้อง วัดท่านอยู่ข้างในพูนครับผมพี่น้องอยู่ข้างในครับ ชมบรรยากาศไปพร้อมกันครับพี่น้องครับ จะเฝ้าหนีกันไปใส่เด้อครับพี่น้องนุ่งเจกอะถ่ายบรรยากาศงานกฐินบ้านเขาครับผม ทางพระคุณเจ้าเพิ่นก็ รอรับกองกฐินครับผมก็มีจุดตะไล ตามที่เขาเคยสืบทอดกันมานะครับผมอันนี้นุ่มเจก็ได้มาอยู่หน้าขบวนครับผมได้มาอยู่หน้าขบวน จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเขาติดตามนะครับ เสียงตะไลครับผมพี่น้องครับ เสียงแต่ไรครับทางพระคุณเจ้าเพิ่นก็จุดต้อนรับรับกองกฐินครับ นี่ทางแม่มาครับผม มวลบ้านเขาครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศครับ เด็กน้อยผู้ใหญ่สาวน้อยสาวใหญ่ก็มาซอยการซอยงานครับผมก็เบิ่งบรรยากาศ มาม่วนนำกันครับบุญกฐินบ้านเขาครับผม บุญกฐินบ้านเขา
แม่ล่ะเปลี่ยนใหญ่สวยนะแม่ล่ะ
น้ำใจก็ให้เบิ่งบรรยากาศครับผมบรรยากาศรอบๆงานครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางผู้นำทางผู้ซอยอบตทางอสมครับผู้นำทุกส่วนทุกฝ่ายแหละครับผมพี่น้องครับ
มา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 ออกมา
ทางตะไลก็ขึ้นฟ้าหลายพี่น้องตะไลขึ้นฟ้าหลายครับ ตะไลขึ้นฟ้าหลาย
มันไม่ตายรถ
มันส่วนอะไรให้มันตายเลยดิ
มันเห็นอยู่เนาะ
นี่ก็ทางพ่อผู้ใหญ่ภาพครับแกนนำบ้านเขาครับผม แกนนำดีลูกบ้านก็ดีครับผมพี่น้องมีบุญมีงานยังก็ช่วยเหลือกันมาตลอดครับผม นี่ก็ขบวนเต้นน้ำหนาครับ ทั้งแม่เขียวครับ ทั้งแม่แต้ครับ ทั้งบนกับทั้งหน้าฝน ทั้งเอ้ยจะหลายคนครับผมกับ มีแต่ผู้งามๆครับ เพราะว่าบ้านนี้คัดคนงามครับบ้านนี้คัดคนงามถ้าบ่งามบ่เอามาล้ำครับพี่น้องครับ คัดคนงามอย่างเดียวครับ
มางามใครอยู่
ถ้าผู้ใดบ่งามเขาเบิ่นขบวนนางงามนะครับ ทางแม่สอยครับ อยู่ตอนนี้กำลังเคลื่อนเข้าสู่ประตูวัดครับพี่น้องครับกำลังเคลื่อนเข้าสู่ประตูวัด ไปไว้ว่าได้ดอกถ้าไปไว้มันหอดวัดเร็วงานมันจบเร็วครับต้องค่อยๆไป ถ้าไปไว้มันได้มวนบ่โดนครับพี่น้อง ต้องค่อยไปจะได้มวนกันโดนๆครับ โอ้ยว่ามาแล้วนุ่มเจกับท่านไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่ปะเนี่ย ตายซะน้องงัวก็ได้กินเฟี้ยงไปก่อนซะน้องพี่น้องเนาะ มื้อนี้ให้มันกินเฟี้ยงไปก่อนมื้อนี้ หญ้างัวก็บ่ท่านได้ไปเกี่ยวพี่น้องมาซอยงานเพิ่น ให้มันกินเฟี้ยงก่อนมื้อเนี่ย ครับเดี๋ยวได้ค่ะติดตามไว้ได้พี่น้องครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนเข้าวัดครับ ทั้งพระเพื่อจุดตะไลขึ้นฟ้าครับพี่น้องครับ โอ้งามหลายครับพี่น้อง ประเพณีบ้านเฮาครับ ทั้งบุญมันก็จะมีโรงทานครับพี่น้องแล้วก็ขบวนเฮา ชมลูกขบวนงามๆน้องกันครับพี่น้องครับ เข้าสู่ประตูวัดแล้วครับพี่น้อง เข้าสู่ประตูวัดแล้วครับพี่น้องครับ เนาะชมบรรยากาศพร้อมกันนะครับพี่น้องอย่าฝ่าหนีกันไปใส่นะครับผม
รถแห่เขาว่าอะไรด้วยครับน่ะ
มาจุดตะไลครับพี่น้องครับเดี๋ยวชมไปพร้อมกันครับ
ท่อนไอ้จากน้ำเอาซอยความสะดวกซอยกัน ถ้ารถแห่เขาว่าอะไรนะครับ ดีแล้วครับดีแล้วซอยกันเฮาคนละไม้คนละมือ
โอ้ขึ้นไว้พี่น้องเมืองบ่ทันเลยขึ้นไว้ นี่ก็ทั้งเถ่าพ่อหวังเถ่าพ่อดำครับเถ่าพ่อแสงครับผม ตอนนี้ก็จะแห่อ้อมศาลา3 รอบครับพี่น้องแห่กองกฐินอ้อมศาลา3 รอบครับผม แห่อ้อมศาลาครับ อ้อมศาลาสามรอบครับพี่น้อง ตอนนี้รอบแรกกำลังเข้าแล้วครับผม ตอนนี้ก็มาถึงรอบแรกแล้วครับ พี่เกียรติ ขอบคุณครับผม พอดีทางเจ้าพี่เพิ่นเอาไอ้น้ำโค้กมาให้ครับ นี่ก็ทางโรงทานครับผม ก็มีของต้อนรับพี่รับน้องเฮามาครับผม ต้อนรับพี่รับน้องเฮาครับผม ขอบคุณครับผม อบอุ่นครับพี่น้อง บ้านเฮาอบอุ่นครับ พอดีทีมงานผู้นำเฮาก็แข็งก็ดีครับผม ซอยเหลือกันมาตลอด ลูกบ้านก็ฮักก็หอมครับ ตอนนี้ก็ทางพระคุณเจ้าเพิ่นก็กำลังเตรียมตัวครับพี่น้องครับ เตรียมตัวจะไปรับกองกฐินนำกันกับพี่กับน้องเขาครับผม พี่น้องเขาก็แห่มาถึงทางวัดเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ครับ ลุงเจเอาโทรศัพท์ได้เด้อพี่น้อง อาจจะสั่นแน่ครับ อาจจะภาพอาจจะสั่นแน่ ฝากพี่ฝากน้องเฮาแหน่เด้อครับ ฝากช่องหนุ่มเกษตรเจษฎานะครับ พอดีเดี๋ยวหนุ่มเจจะขึ้นไปขับรถแทนน้องกวางครับ พอดีตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายทางศาลาครับ จั่งใดก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ